ทุกๆเช้า ตัวแทนชาวกองทัพธรรม จะนำอาหารไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ทหาร ที่มาตั้งซุ้มดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชน ตามจุดสำคัญต่างๆ
พอทาง ผู้ใหญ่เมื่อทราบว่ามีทหารมาดูแลพวกเราค่ะ ก็ให้แม่และคณะนี้ออกมาถาม ว่าขาดแคลนขาดเหลืออะไรที่เราพอจะช่วยได้นะคะ แล้วก็เลย ก็เห็นว่าทหารก็เอออาหารนี่ก็ได้ค่ะก็เอามาบางส่วนมาเสริมไหมค่ะนอกนั้นก็จะเป็นพวกของใช้พวกผ้าขนหนูพวกอะไรนี่ค่ะอ๋อแม่ก็รู้สึกซาบซึ้งประทับใจทหารที่มาดูแลประชาชนเนาะแล้วก็รู้สึกอุ่นใจที่เมื่อก่อนมันเหมือนว้าเหว่เนาะตอนนี้มี มีคนมาคุ้มครองดูแลเนี่ยก็รู้สึกว่าเออเราปลอดภัยขึ้นนะคะค่ะ แล้วก็สิ่งที่เราจะตอบแทนได้ก็คือมีอะไรเล็กๆน้อยๆอาหารการกินนี่ก็เอามาให้ทหารนะคะ
อาหารที่นำมามอบให้ทหารนั้น แม่ครัวชาวกองทัพธรรม ปรุงด้วยฝีมืออันปราณีตของตนเอง
ก็อยากบอกเขาว่า ให้เขามีความสุขในรับประทานอาหารของอีสาน คนทำก็มีความสุขค่ะที่ยินดีได้ให้เขา
สิ่งที่นำมามอบให้ทหาร เป็นอาหารมังสวิรัติ ผลไม้ ข้าวเหนียวส้มตำ เมื่อเรามาถึงเห็นถึงความคุ้นเคยจากการรับมอบ การเปลี่ยนกระติกที่ใช้ในการบรรจุข้าวเหนียววันต่อวัน
งานนี้ก็ตามคุณยายมานะคะ <laughs> เป็นผู้ตามคุณยายมาก็รู้สึกว่าสนุกดีค่ะ ช่วงแรกๆนี่เราก็มากันเองสองคนก่อนเนาะเดินเดินทางเดินเท้า แต่เราพอมาสักพักสองสามวันแล้วก็มีการยกระดับค่ะ <laughs> รู้สึกมีสนุกค่ะมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีแม่ๆที่ทำเองแล้วก็มามาดูช่วยกันรู้สึกเป็นกลุ่มใหญ่ก็ ดีแล้วก็เห็นว่า ช่วงแรกนะคะ เราก็รู้สึกเกรงๆเนาะ <laughs> มากันสองแล้วเราก็โอ้ทำไมเขาดูหน้าดุๆทหารคงทำหน้าที่เขาเนาะอะไรเงี้ยนะคะเราก็เกรงใจอะไรเงี้ยจะถามจะคุยอะไรเขาก็หน้าเข้มๆนะคะพอสักพักวันที่เราเอาข้าวเหนียวมาส่ง <laughs> รู้สึกหน้าตาเขาอ่อนโยนเปลี่ยนไปเลย <laughs> เขาชมว่าข้าวเหนียวเรานิ่มมากท่าทางเป็นเราก็เลยรู้สึกเออคนเรานี่มันเปลี่ยนได้ด้วยข้าวเหนียวหรือเปล่าเนาะอะไรเราก็เลยคิดสนุกสนุกกันนะคะ <laughs> แต่รู้ว่าเออก็ก็ดีค่ะเหมือนเหมือนที่แม่บอกว่ารู้สึกอบอุ่นปลอดภัยแต่ว่าเราก็ก็ไม่ประมาท ก็เลยชวนกันมาเยอะๆ <laughs> มากันเป็นหมู่คณะดีค่ะเขาก็ ต้อนรับดีเห็นลูกเห็นหลานรู้สึก รู้สึกประทับใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทุกมุมมองที่สะท้อนผ่านการกระทำและคำพูด ทุกคนมองเหมือนกันว่านี่คือการแบ่งกันทำหน้าที่ช่วยกันปกป้องชาติบ้านเมือง
วันนี้ที่ได้มาก็รู้สึกว่า เหมือนกับว่าได้มาเยี่ยมดูสารทุกข์สุขดิบอะค่ะว่าพี่น้องทหารของเราเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะค่ะก็รู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรอะค่ะก็คือพี่น้องคนไทยด้วยกัน พี่น้องตำรวจก็คือพี่น้องของเราทหารก็คือพี่น้องของเราเนี่ยแหละค่ะ
เห็นถึงความเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ คนไทยด้วยกัน แต่ละคนก็ทำหน้าที่นะคะ เราก็ในฐานะคนไทยก็มาทำหน้าที่ปกป้องประเทศ ส่วนพี่น้องทหารก็มาทำหน้าที่ค่ะ ปกป้องประเทศอีกทางหนึ่งแล้วก็รวมถึงปกป้องพวกเรา ประชาชนทุกคนด้วยค่ะ ก็มีความเป็นมิตรกัน น่ารักพูดคุยกันค่ะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันทุกอย่างมีอะไรก็มาพูดคุยถามไถ่กันค่ะ ไม่ไม่แม้แต่จะเป็นทหารนะคะ หรือว่าจะเป็นพี่น้องโดยรอบนะคะ รวมถึงพี่น้องตำรวจ หรือใครก็ตามที่อาสาค่ะ มาปกป้องประเทศเราก็เป็นเพื่อนกันค่ะ
อ๋อมาจากปราจีนครับ เอ่อ ดูแลประชาชนแบบคุ้มครองเนี่ยครับไม่ให้เกิดความรุนแรงครับ ประมาณนี้ครับ อ๋อไม่ค่อยได้นอนครับพักผ่อนน้อยหน่อย <chuckles> ครับ ชาวบ้านดูแลดีครับ อ่าชนนี้ครับแล้วก็ ผู้ที่เขาชุมนุมเขาอาจจะมีของอะไรมาให้กินบ้างครับ อ๋อสำหรับส่วนส่วนตัวผมนะครับ ผม ผมไม่อยากให้เกิดความรุนแรงครับ ยังไงก็พี่น้องคนไทยด้วยกันเนาะ ครับ
ไม่ว่าแต่ละคนจะมีบทบาทหน้าที่อะไร ทุกคนมีหน้าที่เป็นคนไทย เป็นลูกหลานของบ้านนี้เมืองนี้ สิ่งที่ทำได้ในทุกสถานการณ์ จึงเป็นคุณงามความดี เป็นน้ำใจที่รินไหลให้กันอย่างไม่มีวันหมด ธรรมชาติ พงศ์โสภาถ่ายภาพ ฟางรวงทอง วริวงค์ ทีมข่าว เอฟ เอ็ม ที วี รายงาน